ตำบลทับสวาย อำเภอห้วยแถลง เสน่ห์ชุมชนที่รวมแหล่งเรียนรู้ แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่อบอวลด้วยเสน่ห์แห่งวิถีชุมชนของเรา
เชิญมาสัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่ายแบบดั้งเดิม ที่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมและประเพณีท้องถิ่นไว้อย่างงดงามล้ำค่า ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ถ่ายทอด สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ได้แก่ประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ที่ยิ่งใหญ่สวยงาม
ชุมชนของเรามีแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิถีชีวิตของชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เปิดโอกาสให้ผู้สนใจทั่วไปได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนกับเราครับ
ขอเชิญทุกท่านมากราบสักการะหลวงปู่แก้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่ชุมชนตำบลทับสวาย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านและผู้ศรัทธามาช้านาน และยังเป็นสถานที่ศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนอีกด้วย
ชื่นชมความงดงามของผ้าไหมมัดหมี่ทับสวาย มีเอกลักษณ์จากเส้นไหมธรรมชาติ สู่ลวดลายผ้าอันวิจิตร คือเอกลักษณ์แห่งศิลปะภูมิปัญญาของชุมชน กลายเป็นผลงานศิลป์ที่มีความหมายมากกว่าความงาม
และเรายังเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรม ที่ผสมผสานเข้ากับชุมชนโอท็อปนวัตวิถี คุณจะได้สัมผัสเสน่ห์วิถีชุมชนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ด้วยมิตรไมตรีที่ดีและอบอุ่น
ทับสวายไม่ใช่แค่จุดหมาย แต่คือประสบการณ์ที่คุณจะหลงรักชุมชนของเรา เพราะจะได้ทั้งความสุข ความรู้ และความประทับใจกลับไป ชุมชนทับสวายยินดีต้อนรับ เปิดบ้าน เปิดใจให้คุณมาสัมผัสด้วยตัวเอง มาที่นี่
ที่ทับสวาย คุณจะได้พบรอยยิ้ม มิตรภาพ และเสน่ห์วิถีไทยที่แท้จริง ทับสวายเป็นชุมชนเล็กๆ แต่เปี่ยมด้วยคุณค่า พร้อมต้อนรับทุกท่านด้วยความอบอุ่นเสมอ และอย่าลืมมาหลงรักเสน่ห์ชุมชนของเรากันนะคะ